สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าถ้าหากไม่ทำตาม 3 ขั้นตอนนี้ เราอาจจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้า 300 บาท หรือจะเป็นในส่วนของค่ารถค่าเดินทาง 750 บาทรวมถึงค่าซื้อแก๊สหุงต้มที่เราจะได้รับสิทธิ์ 80 บาทต่อ 3 เดือนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าทางภาครัฐมีการออกกฎใหม่สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในการที่จะใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนจะต้องสแกนใบหน้าก่อนที่จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้นะคะ เราเพียงแต่นำบัตรประชาชนไป แล้วก็แจ้งรหัส 6 หลักเท่านั้นเราก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ แต่ตอนนี้เขาเพิ่มกฎใหม่ขึ้นมานั่นก็คือการสแกนใบหน้าค่ะ ซึ่งสำหรับกลุ่มที่ไม่สามารถจะเดินทางไปสแกนใบหน้าได้ตรงนี้อาจจะมีปัญหานะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ซึ่งจริงๆแล้วหลังจากการเริ่มสแกนใบหน้าที่เริ่มกันมาเมื่อวันที่ 11 มีนาคมก็มีกลุ่มที่ได้รับผลกระทบกันเยอะนะคะ แต่หลายๆคนอาจจะใช้สิทธิ์กันไปแล้วก่อนวันที่ 11 มีนาคม ก็คือใช้สิทธิ์มาตั้งแต่ 1 มีนาคมตรงนี้ไม่มีปัญหา แต่บางคนที่ยังไม่ได้ไปรูดซื้อสินค้าแล้วก็เพิ่งไปรูดซื้อสินค้าหลังจากวันที่ 11 มีนาคมหลายๆคนไม่สามารถที่จะรูดซื้อสินค้าได้เนื่องจากว่าสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มที่จะต้องสแกนใบหน้าเนี่ยถ้าหากว่าเราเดินทางไปที่ร้านค้าได้เอง อาจจะไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าระบบร้านค้าที่เราจะใช้ซื้อของเนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 ระบบนั่นก็คือกลุ่มร้านที่ใช้เครื่อง EDC หรือว่าเครื่องที่เขาใช้บัตรประชาชนเราสอดเข้าไปเลย อันเนี้ยไม่จำเป็นต้องสแกนใบหน้าสำหรับร้านประเภทนี้นะคะ ส่วนร้านที่เขาใช้ แอปถุงเงินกลุ่มนี้ล่ะที่จะต้องมีการสแกนใบหน้า แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปซื้อสินค้าได้เองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีปัญหาเพราะว่าบางพื้นที่ร้านค้าที่จะเข้าร่วมรายการมีเพียงแค่ร้านค้าที่ใช้แอปถุงเงิน เขาจะต้องดำเนินการสแกนใบหน้านะคะ ทีนี้ทางภาครัฐเขาก็มีการแจ้งมาแบบนี้ค่ะว่าจะมีกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นโดยระบบจะข้ามไปโดยอัตโนมัติเลย นั่นก็คือกลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยติดเตียง แต่เน้นย้ำนะคะว่ากลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนี้จะต้องมีการยืนยันตัวตนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโดยการมอบอำนาจเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือมีผู้อื่นไปยืนยันตัวตนแทน กลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยสามารถไปใช้สิทธิ์ได้โดยที่ไม่ต้องมีการสแกนใบหน้า แต่ทีนี้ก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มที่ตอนที่เราไปยืนยันตัวตนเนี่ยเรายังสามารถเดินทางไปธนาคารได้ เราก็ไปยืนยันตัวตนได้ไม่มีปัญหา แต่ทีนี้เนี่ยก็ผ่านมาประมาณปีหนึ่งแล้วกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงตรงนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะไม่สามารถเดินทางไปได้เช่นอาจจะอายุเยอะขึ้นหรือว่าอาจจะป่วยมากขึ้นจนไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านได้ทีนี้จะทำยังไงสำหรับกลุ่มนี้นะคะเนื่องจากว่าผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องมีการสแกนใบหน้าก่อนทุกครั้งเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้า300บาทหรือว่าจะเป็นในส่วนของค่ารถค่าเดินทางค่าแก๊สหุงต้มก็ตามนะคะมันก็อาจจะมีผลทำให้กลุ่มนี้เนี่ยไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้เนื่องจากว่าจะต้องผ่านระบบการสแกนใบหน้านั่นเองนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะต้องสแกนใบหน้าก่อนซื้อสินค้าซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเนื่องจากว่าเมื่อวันที่1มีนาคมเราไปซื้อก็ใช้ได้นี่ตรงนี้บางคนอาจจะยังไม่ได้กังวลใจแต่ปัญหานี้จะเกิดขึ้นในวันที่1เมษายนนะคะเพราะว่าบางพื้นที่ร้านค้ามีเฉพาะแอปถุงเงินไม่มีร้านที่ใช้เครื่อง EDC นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะทำให้กลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงตรงนี้ได้รับการยกเว้นนะคะนั่นก็คือผู้ดูแลหรือว่าจะเป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานนะคะตรงนี้จะต้องรีบไปดำเนินการแจ้งยกเว้นการสแกนใบหน้าซึ่งเขาจะทำให้เฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงเท่านั้นนะคะโดยให้ผู้แทนแจ้งยกเว้นการสแกนใบหน้าได้ที่ธนาคารกรุงไทยเพียงแต่เราจะต้องทำตาม3ขั้นตอนนี้นั่นก็คือ1ให้เรานำหนังสือมอบอำนาจนะคะตรงนี้อาจจะดาวน์โหลดมาก็ได้หรือว่าจะไปขอรับหนังสือมอบอำนาจที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้แล้วก็ให้กลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงตรงนั้นเซ็นกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็ลงลายมือชื่อด้วยนะคะแล้วก็นำไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทย 2 ก็คือต้องแนบสำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่ใช้สิทธิ์หรือว่าผู้มอบอำนาจนั่นเองรวมถึงสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจด้วยนะคะแล้วก็เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยและ 3 ถ้าหากว่าเป็นผู้พิการจะต้องมีหนังสือรับรองความพิการด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์ก็ได้นะคะโดยทั้ง3ขั้นตอนนี้เนี่ยเราทำให้เรียบร้อยแล้วก็ไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อที่จะไม่ต้องให้กลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงตรงนี้เดินทางไปเพื่อรูดซื้อสินค้าในร้านที่ใช้แอปถุงเงินนั่นเองแต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงตรงนี้จะต้องสแกนใบหน้าทุกคนนะคะแต่ก็จะมีวิธีที่แก้ไขนั่นก็คือเราจะต้องหาร้านที่ใช้เครื่อง EDC หรือว่าจะเป็นเครื่องที่ใช้บัตรประชาชนรูดซื้อสินค้าได้นั่นเองนะคะคืออย่างที่แจ้งค่ะร้านจะมี2แบบเนาะเวลาใครที่ไปใช้สิทธิ์อาจจะรู้นะคะว่าร้านที่เขาใช้แอปถุงเงินเนี่ยเขาก็จะใช้มือถือสแกนที่บัตรประชาชนเราแจ้งรหัส6หลักเพียงแค่นั้นก็ได้แต่ตอนนี้จะต้องสแกนใบหน้าสำหรับร้านนี้นะคะแต่ร้านที่ใช้เครื่อง EDC อันนี้ไม่ต้องสแกนใบหน้าค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกได้เลยนะคะว่าเราจะไป แจ้งการที่จะยกเว้นสแกนใบหน้าก็ได้ หรือถ้ามีร้านที่ใช้เครื่อง EDC ก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ